ศาลช่วยไกล่เกลี่ยหนี้ติดค่างวดไฟแนนซ์แล้วมีคำพิพากษาแล้วลดจำนวนหนี้แล้วแต่ก็ยังไม่มีเงินจ่ายอยู่ดีจะทำยังไงดีวันนี้ครูฉัตรนักกฎหมายใจดีมีคำตอบจัดให้ค่ะก่อนอื่นอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามนะคะและสำคัญมากๆเลยช่วยเหลือผู้คนที่มีปัญหานี้ตอนนี้อยู่ด้วยการกดแชร์ค่ะเขาจะได้รู้สึกมีความรู้สบายใจขึ้นนะคะศาลช่วยคุณไกล่เกลี่ยและจำนวนหนี้มันลดมาจำนวนนึงละแล้วมีคำพิพากษาตามที่ประนีประนอมยอมความกันนะคะซึ่งคุณมีสิทธิ์ทำได้นับตั้งแต่ที่ศาลชั้นต้นรับฟ้องจนถึงคดีที่สุดเลยอุทธรณ์ศาลฎีกาบางทีมีคำพิพากษามีคำบังคับจะบังคับคดีแล้วแต่ว่าไปคุยกับไฟแนนซ์ได้นะคะตรงนี้หรือให้ศาลช่วยไกล่เกลี่ยได้นะคะเพื่อลดหนี้ประเด็นหลักต้องมีคำพิพากษาตามยอมไกล่เกลี่ยในศาลในความรับรู้ของศาลนะคะไม่ใช่คุยนอกรอบกับเจ้าหนี้คราวนี้พอลดจำนวนหนี้มาได้แล้วก็ยังไม่พออยู่ดีศาลอาจจะบอกว่าขยายเวลาให้ผ่อนชำระเดือนละแค่พันสองพันบาทเป็นระยะเวลาสองปีตรงนี้เมื่อศาลมีคำพิพากษาแล้วนะคะแล้วยังจ่ายไม่ได้ปกติแล้วเนี่ยเจ้าหนี้เขาก็จะส่งคำบังคับหมายบังคับคดีค่ะ ไปยึดทรัพย์สินของคุณหรือคู่สมรสที่จดทะเบียนกันหรือไม่ก็อายัดเงินเดือนกรณีที่แบบว่าเป็นลูกจ้างเอกชนหรือรัฐวิสาหกิจนะคะแต่ถ้าเงินเดือนไม่ถึง สองหมื่นเนี่ยก็คืออายัดไม่ได้ถ้าปรากฏว่าเฮ้ยไม่มีจ่ายจริงๆก็แปลว่าบังคับอะไรไม่ได้เลยนึกออกไหมคะเจ้าหนี้เขาก็ต้องรอค่ะรอไปจนกว่าจะไปสืบเป็นหน้าที่ของเจ้าหนี้หรือโจทก์นะคะต้องไปสืบว่ามีทรัพย์สินอะไรยึดได้ไหมถ้าไม่มีก็ต้องรอค่ะซึ่งอายุความบังคับคดีตรงนี้สิบปีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยปกติแล้วศาลมีคำพิพากษาตามยอมแล้วไปเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แต่ถ้าคุณอยากไปคุยกับเจ้าหนี้ไฟแนนซ์อีกรอบหนึ่งนอกรอบเนี่ยแต่ตรงนี้อย่าลืมว่าจะตกลงอะไรยังไงต่อลองคุยได้นะคะแต่ตรงนี้ไม่มีผลลบล้างคำพิพากษาที่ศาลมีคำพิพากษาไปแล้วอยู่ที่ข้อตกลงระหว่างคุณเองกับเจ้าหนี้ ตรงนี้เป็นเรื่องนอกเหนือทางกฎหมายนะคะว่าจะเห็นใจช่วยเหลืออะไรกันยังไงต่อถ้าไปตกลงกันเองก็ทำเป็นหนังสือไว้ตามนั้นละกันนะคะถ้าใครเห็นว่าความรู้นี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ด้วยค่ะและถ้าใครชอบความรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตและทำธุรกิจฝากกดติดตามช่องครูฉัตรนักกฎหมายใจดีค่ะบ๊ายบาย